สวยๆเลยครับเนี่ยนี่ได้มาแล้วหนึ่งใบนะครับงานดีไซน์ยังฟินทุกคนดูดิมาแล้วการ์ดอานะครับตัวนี้ครับมาแล้วครับนี่คือนึกถึงย่าอีกแล้วเพราะว่าย่าแบบย่าลุ้น
อ่ะ อ๋อ
อ่าผมหนึ่งเม็ดหืมช่ำๆอุ้ยอันนี้เพิ่งสังเกตเห็นว่าเขาจะมีหน้าปกอีกอันนึงด้วยนะไม่เหมือนกันนะดูดิ
โอ้ โหอันนี้ เอส เอส อาร์ พี่
เฮ้ย มาแล้ว ได้เวลาสนุกย้อนวัยเหมือนวัยเด็กอีกแล้วมาแล้วครับหลังจากที่รอคอยมานานแสนนานนะครับจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่นานเท่าไหร่นะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับทาง Animate ในตำนานเนี่ยมีการประกาศออกมาว่าจะมีการทำการ์ดคอลเลคชันใหม่แล้วรอบนี้เนี่ยทำกับหมากฝรั่งในดวงใจของพวกเราด้วยอย่างคิดคิดด้วยอยู่ด้านข้างซ้ายและขวาและนี่ครับ พึบพึบนี่วันนี้จะมาลุยเปิดกันเหมือนเดิมนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวชุดนี้มาดูกันก่อนนะครับว่ารายละเอียดของการ์ดเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับนี่ นี่มาแล้วคือถ้าใครซื้อมาแบบว่าเป็นลังๆอย่างนี้นะครับนี่ในลังนี้เขาจะมีโปสเตอร์แบบนี้นะครับรวมคอลเลคชันการ์ดมาทั้งหมดเลยนะครับมาไล่เรียงกันนะครับโอ้โหเขาบอกว่าสามร้อยห้าสิบเก้าใบทุกคนครับเยอะๆเลยทีเดียวนะครับซึ่งก็จะมี Ultra Rare เนี่ยหกใบด้วยกันนะครับซึ่งหกใบเนี่ยมันจะออกเป็นสามดีไซน์เป็นใบคู่นะฮะจำได้ไหมก่อนหน้านี้นะครับคอลเลคชันแรกของอุลตร้าแมนเลยเนี่ยที่ทำเป็นการ์ดเนี่ยเป็นคู่คู่กัน
อ่าใช่
ฟิลจำได้ไหม
ได้
นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยก็ในแต่ละคู่เนี่ยก็จะออกมาในใน part ต่างๆต่างกันออกไปเพราะฉะนั้นนี่อันนี้ก็หลายๆท่านเนี่ยผมเริ่มเห็นเลยนะหลายคนเนี่ยเริ่มแชร์เริ่มเก็บกันได้หลายๆท่านแล้วนะครับยินดีด้วยนะนะฮะอ่ะต่อมาก็คือจะเป็นตัว promo card นะครับซึ่งเจ้า promo premium laser card เนี่ยเขาจะมีแบบสุ่มทั้งหมดนะครับสิบสองใบนะครับแต่ทีนี้ในในส่วนของพี่ๆนะครับท่านไหนที่มีการ pre-order ไปเนี่ยยกลังมาเลยแบบนี้นะครับคุณก็จะได้เป็นตัว promo laser premium card เนี่ยหนึ่งใบด้วยกันนะครับแต่ถ้าคุณซื้อไปทั้งหมดแปดลังเอาแบบช่ำๆนั่งเปิดกันทั้งวันลุ้นกับลูกได้แบบยาวๆเลยทีเดียวนะครับคุณก็จะได้ทั้งหมดแปดใบนะครับเพราะฉะนั้นก็คือเลือกเลยว่าคือคุณสะดวกแบบไหนมาดูคอลเลคชันต่อมากันนิดนึงนะครับก็คือเป็น Super Secret Rare Card ก็คือเป็น เอส เอส อาร์ เนี่ยจำนวนสิบหกใบด้วยกันแล้วก็จะมีในส่วนของ Super Rare หรือว่าการ์ด เอส อาร์ เนี่ยเก้าสิบหกใบนะครับรวมถึงเป็นการ์ด R เนี่ยอีกหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ใบนะฮะขยับต่อมาก็คือเป็นการ์ด N เนี่ยอีกจำนวนแปดสิบห้าใบเรียกได้ว่าทั้งชุดนี้สามร้อยห้าสิบเก้าใบช่ำๆทุกคนนี่โอ้โห ในส่วนการ์ดชุดนี้เนี่ย Animate ในตำนานนะครับเขาร่วมกันกับคิดคิดนะครับเปิด pre-order เป็น premium card collection Ultra Galaxy Fight นะฮะคือจริงๆเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่นู่นแล้วครับยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะฮะจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังมีพี่ๆนะครับเข้าไปซื้อกันอยู่เยอะแยะมากมายนะครับแล้วผมบอกเลยว่าแฟนพันธุ์แท้อุลตร้าแมนเนี่ยห้ามพลาดเลยนะส่วนรายละเอียดของการ์ดในชุดนี้นะครับหนึ่งลังเนี่ยราคา หนึ่งพัน สี่ร้อยสี่สิบ บาท ในหนึ่งลังเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด หก แพ็คด้วยกันนะฮะซึ่งจะรวมทั้งหมดเนี่ยเจ็ดสิบสอง กล่องย่อยข้างในนี่นะ สนุกและผมบอกเลยนะครับ ทีนี้ในชุดนี้นะครับพิเศษเลยคือโปรโมชั่นเนี่ยเฉพาะรอบ pre-order นะครับคือตอนนี้ก็ยังสามารถไปจิ้นกันได้อยู่นะครับ เอางี้ก่อนที่เราจะไปเปิดในกล่องเนี่ยเรามาเปิดตัวนี้ก่อนไหม
ได้
อาจะได้เห็นว่าเฮ้ยตัวพรีเมียมเป็นยังไงตัว
ได้
promo เป็นยังไงอ่าอันนี้เดี๋ยววางด้านข้างก่อนนะครับ มาอันนี้ผมผมแอบเปิดมาหนึ่งใบแล้วนะครับ สวยๆเลยครับเนี่ยนี่ได้มาแล้วหนึ่งใบนะครับ ไปลุยกันต่อลุยกันต่อปั๊บดึงออกมาครับมาแล้วครับ อันนี้ใบที่ห้านี่สวยมากเลยอ่ะปกหน้าก็สวยนะทุกคนดูดิยังฟินอ่ะเป็นแบบว่าเหมือนแบบ mirror นะฮะแบบคัดกระจกสะท้อนบนล่างประมาณนี้นะเท่ๆนะครับเนี่ยอ่ะต่อต่ออีกหนึ่งใบอ่าอันนี้ใบที่เจ็ดมาแล้วอยู่นี่นะครับอ่ะแทรกไปแทรกไปแทรกไป จริง ๆ แล้วนะคนเล่นการ์ดหลายคนน่ะเขาเขาจะไม่ไม่ทำเหมือนเรานะบางคนเวลาเขาจะเปิดการ์ดเนี่ยเขาจะใส่ถุงมือจริงจังเลย
อ๋อใช่
บางท่านเนี่ยเปิดมาเพื่อสมมุติว่ามันซ้ำอะไรเงี้ยจะได้ไปปล่อยต่อได้นะครับหรือจริง ๆ แล้วตอนต่อไปเนี่ยถ้าเราได้รีวิวการ์ดเพิ่มเพิ่มเติมอีกอะไรเงี้ยเราเอาถุงมือมาใส่ไหม
ลองดู
ลองดูนะลำดับที่สองนะครับมาแล้วครับอ่ามาเตอร์มาแล้วโอเคมาเตอร์เออมาแล้วครับนี่อุลตร้าแมนนี่มาแล้ว อันนี้ลำดับที่หกมาแล้วนะครับ นี่เรียงไปแล้วนะโอเคสองเนี่ยขยายก่อนห้า หก เจ็ด แปดมาแล้วนะครับสองมาแล้วด้วยนะครับโอเค ไปกันต่อไปกันต่อ นี่มาแล้ว father ของเรานี่ลำดับหนึ่งครับมาแล้วครับนี่นะครับโอเคนี่ก็คุณมีคุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วก็ไล่เรียงตามมาเรื่อยๆนะครับแสดงว่าตอนนี้เหลือสาม สี่นะสาม สี่อยู่ในมือนี่แหละนะนะครับปั๊บปั๊บโอเคครับลำดับสี่มาแล้วครับนี่ออกมาแล้วนะครับวางลงไปนะครับนี่ครับและอันนี้แน่นอนจะต้องเป็นลำดับสามแน่นอนนะครับปั๊บนะครับมาแล้วครับใบที่สามครับเรียบร้อยนี่เท่ากับว่าพอเรียนตรงนี้เนี่ยครบแล้วนะคือถ้าสมมติว่าพี่ๆที่ pre-order เนี่ยแปดลังเหมือนที่ผมได้มาเนี่ยก็จะได้ครบตามนี้นะครับแปดใบนี่นะครับเป็น promo นะครับนี่นะครับทีนี้หลังจากนี้นะครับอ่าตอนนี้เราเก็บหนึ่งถึงแปดมาเรียบร้อยนะครับนี่เดี๋ยวเราก็ไปลุ้นเรื่อยๆนะครับว่ามีอะไรยังไงข้างในเพิ่มเติมอีกบ้างนะครับเอาเลยนะเหมือนเดิมครับอันดับแรกเราต้องมาดูกล่องก่อนนะครับกล่องคือทุกๆ ครั้งที่ Animate ทำมานะครับเขาก็จะดีไซน์ในทุกๆมิติของเขาแม้กระทั่งกล่องคือกล่องภายนอกโอเคนะครับก็มีดีไซน์อยู่แล้วนะครับกล่องภายในแน่นอนครั้งนี้ X กับ Kit Kit จะมีโลโก้คิดคิดมาด้วยนี่หมากฝรั่งคิดคิดเพื่อนเคี้ยวนะครับของเรานะครับอ่ะแล้วก็นี่ครับด้านอันนี้ปกด้านบนนะครับนี่ด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังเอาตรงๆครับทุกครั้งที่ผมบอกเสมอเลยว่างานของ Animate เนี่ยน่าเก็บยันกล่องนะครับคืออย่างผมก่อนในนี้เนี่ยคอลเลคชันของเซนเซียก็ดี Street Fighter ก็ดี หรือแม้กระทั่งคอลเลคชันก่อนหน้านี้นะครับที่เป็นอุลตร้าแมนเนี่ยผมก็ยังเอากล่องเนี่ยโชว์ในตู้โชว์เลยนะเพราะว่าบางกล่องเนี่ยมันจะมีเลเซอร์มาด้วย
อ่า
อ่า เดี๋ยวลองมาดูในนี้อาจจะมีนะครับลองดูนะครับคือบางคนก็จะแบบว่าชื่นชอบการเก็บกล่องด้วยนะครับอ่าโอเคอ่าขออนุญาตครับเมียโทรมาแป๊บหนึ่งนะครับรับสายก่อนนะครับ
อ่ะ
ฮัลโหลจ้า มา ลุยกันต่อโอเคนะฮะ <laughs> และอย่างที่บอกนะครับคือเปิดมาด้านในเนี่ยคือด้านในนี้ปั๊บนี่นะครับอ่าดึงมาปึ๊บงานดีไซน์ยังฟินทุกคนดูดิปั๊บดูด้านหน้าด้านหลังนะครับนี่ อย่างหนึ่งผมชอบอะไรรู้ไหมผมชอบสติกเกอร์ลายเส้นของทางซูเบอริยาเหมือนกันนะเนี่ยติดมาตรงนี้คือทุกกล่องก็จะต้องมีสติกเกอร์ลายเส้นแบบนี้เปิดขึ้นมาปั๊บนะครับและดึงมาปรึ๊ดและนะครับครั้งนี้ลองดูสิครับว่าจะได้มาลุ้นเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับคือครั้งก่อนๆเนี่ยก็จะมีแบบเปิดซ้ายเปิดขวาแล้วก็การ์ดจะปิดไว้แล้วก็ต้องมาเลื่อนลุ้นอีกทีหนึ่งครั้งนี้เป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวดูข้างหน้าก่อนนะนี่ก็จะมีด้านหน้าแบบนี้นี่นะครับอ่าจะเป็นตัวคอลเลคชันเขานะเปิดมาก่อนครับฟึบและฟึบเหมือนเดิมไหม
อ๋อ ใช่ เหมือนเดิมพี่ได้ลุ้นได้ลุ้นได้ลุ้น
ได้ลุ้นนะได้ลุ้นนะฮะเอาแล้วครับนะ นี่คือนึกถึงย่าอีกแล้ว
อ่ะ
นะฮะเพราะว่าย่าแบบย่าลุ้น
อ๋อ
ย่าแบบเลื่อนเลื่อนนี้เลยเลื่อนปื๊ดลุ้นดอกขึ้นไหมดอกขึ้นไหม
ชมรมคณิตคิดในใจ
โอ้โหแล้วผมบอกเลยลุ้นฉ่ำอะเฟี้ยวไหมฟิลใบนี้
เฟี้ยวพี่เลเซอร์พี่อันนี้
เฮ้ยมาแล้วการ์ดอานะครับตัวนี้ครับมาแล้วครับนี่นะครับโอเคเดี๋ยววางไปเรื่อยๆนะฮะอ่ามาใบต่อมาครับอึ๊บเฮ้ยโอ้โหสวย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  เอส อาร์ มาแล้วครับนี่ครับ เอส อาร์ เบอร์ห้าสิบเอ็ดนะครับนี่ เอส อาร์ มาแล้ววางใบอีกหนึ่งใบจัดไปชึบนี่ อ๋อนี่นี่นี่ N N N ตัวนี้
อ๋อเป็นแนวนอน
อ่าแน่นอนแน่นอนนี่มีมาแล้วนะครับอ่าการ์ด N มาด้วยนะครับก็สลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับคือบางคนเนี่ยอยากจะเก็บเอาไว้ในกล่องหรือว่าเอาไว้ในแฟ้มแบบนี้นะครับที่เขาให้มาก็ได้นะครับแต่บางท่านเนี่ยคือเหมือนผมนะครับคือไปซื้ออันนี้ผมก็ซื้อมาของ Animate เหมือนกันนะครับคือปัจจุบันนี้ Animate ก็มีแฟ้มนะครับที่เป็นแฟ้มของ Animate เลยเนี่ยฮะเขียนแบบนี้ Animate Print and Design แบบนี้อันนี้ของ Animate เลยเขาจะมีสองสีคือจะมีสีแดงแล้วก็มีสีดำสีดำผมมีด้วยนะนะครับก็อยู่ที่ว่าแบบคอลเลคชันไหนอยากเก็บเป็นสีไหนก็แล้วแต่อันนี้ก็ไปจิ้มใน Shopee ของเขาได้เหมือนกัน
อ๋อ
นี่นะครับแล้วก็คือเอามามาใส่แบบนี้เลยเนี่ยครับดูดินี่ผมก็เอามาแบบว่าใส่ในเล่มแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าเวลาเปิดในเล่มเนี่ยแบบนี้มันครบครบอะไรเงี้ยนะนะครับอ่ะลุยกันต่อโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งในนี้เพื่อนๆครับคืออย่างที่บอกว่าครั้งนี้ทำร่วมกันกับคิดคิดข้างในนี้แน่นอนครับมีคิดคิดอยู่ด้วย
อืม
มาครับฟาบชึมนี่มาแล้วไอ้ยาลองหน่อยนะ
ลองนะ
ลองหน่อยนะอ่าผมหนึ่งเม็ดหืมช่ำๆไอ้ฟิวลอง
ลอง เอาไป
ลองลองเอาเข้าจริงนะเพื่อนๆผมก็อยากจะเคี้ยวคิดคิดไปแล้วก็รีวิวการ์ดอุลตร้าแมนไปแต่กลัวมันจะเสียมารยาทเออเอาอย่างนี้ผมขอเสียมารยาทเลยดีกว่า
โอเค
มาครับโอเคครับลุยกันต่อลุยกันต่อลุยกันต่อหนึ่งสองสามชึ่ง
เฮ้ย
เป็นไง
เฟี้ยวพี่อันนี้
อ่าเฟียวทุกใบอะมึงอะเฟียวทุกใบ
ใช่ เอส อาร์ พี่
เฮ้ยโอ้โห เอส อาร์ เฮ้ยเฟียวจริง
อ่ะ
เอาแล้วนี่ค่อยๆไล่เรียงมาเรื่อยๆนะครับมาครับจึ้งนี่
อันนี้ R พี่
อานะครับ
สวยสวย
เฮ้ยสวยว่ะสวยแล้วก็พี่ๆบ้านไหนนะครับที่ลูกๆนะครับกำลังโตนะครับสักประถมอะไรเงี้ย
ครับ
ผมว่ามาเล่นสิ่งนี้กับลูกๆก็สนุกดีอุ้ยอันนี้เพิ่งสังเกตเห็นว่าเขาจะมีหน้าปกอีกอันนึงด้วยนะไม่เหมือนกันนะดูดิ
โอ้
พอกางออกมาแล้วก็คนละอย่างเลยนี่นี่นี่อ่าเห็นปะอันนี้แบบนึงแล้วก็อันนี้แบบนึงนี่นี่เห็นปะ
โอ้
ข้างบนเป็นยุคอ่าคลาสสิกใช่ไหม
ใช่
นะข้างล่างเป็นยุคใหม่แล้ว
ใช่
นี่โอ้ นี่นะครับนี่คืองานดีไซน์ของ Animate อย่างแท้จริงมาลุยต่อครับอึ๊บ
อู้เอส
อืม
อาร์ พี่ เอส อาร์
เอส อาร์ เออหุยสวยว่ะฮึบนี่
อันนี้แนวนอนพี่
แนวนอนนะครับอ่าให้หมายถึงให้พี่นอนใช่ไหม
อ่ะอากาศอากาศอากาศ
อ๋อการ์ดแนวนอนโอเคนะครับการ์ด N ตัดนี่ครับ N นะครับไปครับโอเคไปกันเรื่อยๆครับสำหรับวันนี้ยังอีกยาวไกลนะครับนี่อุ๊ยอันนี้ก็สวยนะคือจริงๆนี่ผมว่าอันนี้เข้ากรอบมาโชว์ได้นะเนี่ยแต่เชื่อไหมครับว่าการ์ดที่มันบอกว่าเป็นการ์ดเก่าๆเนี่ยมันก็ราคาแพงมากนะครับชุดคอลเลคชันพวกนี้เหมือนกันพี่ๆครับเก็บไปก่อนเถอะตอนนี้นะครับเดี๋ยวผ่านกาลเวลาไปเนี่ยเดี๋ยวผมบอกเลยว่ามันคุณค่าทางจิตใจเนี่ยนะครับโดยเฉพาะชุดไหนที่มันครบครบเนี่ยนะครับคือจิตใจเราเนี่ยโอเคเก็บครบเนี่ยภูมิใจอย่างหนึ่งแล้วนะครับแต่พอเวลาผ่านไปเนี่ยมันมันมีมูลค่ามันมีราคานะครับบอกเลยว่าฟินนะฮะมีความสุขด้วยนะฮะแล้วก็อนาคตเนี่ยมันอาจจะอัพราคาขึ้นมาได้อีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เก็บเรื่อยๆนะมาลุ้นกันต่ออึ๊บ
โอ้
โอ
เอส อาร์พี่
้ เฮ้ย เอส อาร์ มาอีกแล้วว้าวฟิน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 ไปกันต่อครับเอาละครับปั๊บนี่
โอ้โห
โอ้โหไอฟิวฟิวอู้หูตลอดเลยการ์ด อาร์ มาแล้วครับนี่ครับ
เลเลเซอร์มันสวย
เลเซอร์มันสวยนะฮะแต่ครั้งนี้เลเซอร์แบบทุ่มๆเลยนะครับเนี่ย
ใช่
ฟินจัดเนี่ยฮะ
โอ้อันนี้ เอส เอส อาร์ พี่
เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว เอส อาร์ บ้าไปแล้วนี่เพิ่งเปิดไปแค่สองสามกล่องเองเนี่ยเจอ
ใช่
เอส เอส อาร์ แล้วนะครับ
โอ้โหแล้วอย่างเฟี้ยว
ผมบอกเลยว่าผมเนี่ยมือผมขึ้นฮะ
อ่า
มือผมถึงขนาดนี้นะครับ
โอ้โห
บอกเลยว่านี่คือคือเทพบุตรฮะ
ครับ
คือคือคนมากระดวง
อ่า
ผมว่าผมมากระดวงจริงนะครับผมมากับโชคมากับลาภนะฮะมากับน้ำตกมากับไก่ย่างด้วย
ครับ ครับ โอเค ข้าวเหนียวด้วยฮะ
อ่ะลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อนะครับเออวางไว้วางไว้วางไว้นี่เอาเรื่องเอาเรื่องนี่เอาอย่างนี้แล้วกันพี่ๆครับในระหว่างนี้นะครับผมเนี่ยผมก็จะเปิดไปเรื่อยๆนะครับแล้วเดี๋ยวหลังนี้ก็ค่อยๆจัดเข้าแฟ้มค่อยๆจัดเข้าเล่มนะครับครบไม่ครบยังไงเดี๋ยวผมอัปเดตเพิ่มเติมแล้วกันนะครับเผื่อว่าเอ้ยถ้าผมยังไม่ครบตัวไหนขาดตัวไหนหรือว่าเกินมาตัวไหนเนี่ยนะฮะใครอยาก trade กับผม inbox มานะฮะเราจะได้มา
อ่าได้
trade กันนะฮะเพราะฉะนั้นก็คือตอนนี้เนี่ยใครอยากได้เพิ่มเติมนะครับหรือใครกำลังจะเริ่มเก็บนะครับก็ไป pre กันได้เลยนะไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับที่ Animate Run ทุกสาขารวมถึงร้านในเครือข่ายต่างๆของเขานะครับก็เอาเป็นว่านี่จำกล่องนี้ไว้ นี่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 อุลตร้าแมนคอลเลคชันล่าสุดเลยนะครับที่ X กับคิดคิดนี่ของเรานะครับอ่าก็เอาเป็นว่าสะดวกช่องทางไหนไปซื้อกันได้แล้วรับรองว่าลุ้นมันลุ้นสนุกแน่นอนนะครับแล้วก็ค่อยๆเก็บกันไปนี่คือความสุขของวัยรุ่นยุคเก้าสิบอย่างแท้จริงนะครับผมขออนุญาตไปเปิดการ์ดต่อแล้วกันเพื่อนๆครับใครที่ยังหาอยู่จิ้มอยู่ตอนนี้จริงๆแล้วปัดคลิปนะครับจบคลิปแล้วปัดคลิปไปไปจิ้มต่อกันได้เลยที่ร้านใน Shopee ของ Animate Run นะครับอืมลุ้นต่อ